สวัสดีครับทุกคน กลับมากันผมอีกแล้ว วันนี้ผมมีข่าวร้ายจะมาบอก เกิดโศกนาฏกรรมในตู้ปลางวดหนึ่ง ซึ่ง เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่า เมื่อวานผมนั้นได้ไปซื้อกุ้งอีก3ตัว เมื่อวานนะ ใช่ ผมนั้นไป ซื้อกุ้ง3ตัว จริงๆแล้วผมกะจะซื้อ2ตัวนะ แต่คือ ผมอยากจะซื้ออีกตัวหนึ่งเพื่อถ้าอีกตัวหนึ่งตายก็จะมีอีกตัวหนึ่งคอยคุ้มครองให้เป็น4ตัวอยู่ แต่ พอผมนำมันกลับมาบ้านและใส่เข้าไปในตู้ปลา กลับเกิดเรื่องที่แย่ไปกว่าเดิม มันนั้นฆ่ากันเองใช่ ในตอนคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้ามันฆ่ากันเองจนทำให้เกิด การ fatality นี่แหละ fatality นั่นแหละเขาบอกว่าเป็นการ แย่งเมีย ไอเหนียนที่เป็นเพศเมียหรือเปล่าก็ไม่รู้ยังไม่ confirm แต่เดาเป็นเพศเมีย ดูนั่นสิ ทุกคนเห็นนั่นไหม ใช่ มันคือการฆ่ากันเองแบบร้ายแรง ซึ่ง ตอนนี้ คงเหลือแค่ไอตัวสีฟ้านั่นน่ะ แล้วก็ไอตัวสีเทาๆที่อยู่ตรงนี้ คือมันโดนแยกทีบแล้ว คือไอตัวเทาๆอ่ะมันไม่ใช่กร แต่ศพนั่นคือไอกรที่ตายไป แต่สีฟ้านี้คือตัวที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรม ไม่ใช่ตัวนี้มันมีสีขาวปนเปื้อน แต่ศพ2ตัวนี้ มันนั้นก็ได้ไปเป็นอาหารของไอ เหนียนแล้วก็เป็น2ตัวนี้ที่เพิ่งจะเกิดมาใหม่ๆ โอเค ก็มันนั้น เนี่ยไอศพพวกนี้ได้2ตัวนี้ได้เป็นอาหารของไอเหนียน กับไอ2ตัวนี้ที่อนาคตผมจะตั้งชื่อมันให้ ก็มีประมาณนี้แหละ คือลงคลิปช้าอีกแล้ว ใช่วันอาทิตย์ก็ยังไม่เว้นที่จะมีงาน งานมันเยอะเข้าใจบ่ ไอปลาพวกนี้ ผมอยากบอกอะไรบางอย่าง ทำไมปลามลดลงเนี่ย ผมรู้สึกว่าปลามน้อยลงเนี่ย เหมือนอย่าบอกว่ากุ้งกิน แล้วผมลืมอธิบายเรื่องของไอเหนียนไอตอนนั้นคือมันลอกคราบ แล้วเนี่ยศพมันตอนนี้การลอกคราบอยู่ตรงนี้ ทุกคนเห็นปะ นี่ไงการลอกคราบมัน มันลอกคราบมันรอด โชคดีมาก ตัวถึก ก็ดูศพของพวกมันดีกว่า ศพของพวกมัน คือโคตรน่ากลัว กลางซอมบี้ไปแล้ว ไอ้ศพของไอ้กรนั้น คือตัวขาดครึ่งตัว และส่วนหัวกับกล้ามของมัน ที่หนัก สลดใจจริงๆ ไอ้ตัวฟ้า ตัวที่มันเพิ่งจะฆ่าไอ้กร มันกลับตายเอง ไม่รู้ไอเนี้ยอาจจะโกรธมากที่ฆ่าเพื่อนมันจนต้องตายอย่างนี้ ถือว่าเป็นความแค้นที่น่าภูมิใจจริงๆ ซึ่งตอนนี้ไอตัวที่ฆ่าไอ้กรนั้นก็โดนไอเหนียนไม่ก็ไอตัวฟ้า ไม่ก็ไอตัวที่อยู่ข้างในนี้กระชากหัวและโดนกิน คือมันกินจริงนะ ดูดิ ซึ่งไอกรน่าสงสารมากเลย เพราะมันเป็นตัวที่เด่นมาก บอกเลยว่ามันเด่นในเรื่องการที่มันขี้เกียจและอยู่ในท่อทั้งวัน มันหลบแสงทั้งวัน ซึ่งนั่นแหละจุดเด่นของมัน ซึ่งก็มันก็สุดขีดไปแล้วตอนนี้ ขอให้เคารพนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3ครั้ง นั่นแหละ ซึ่งวันๆก็เจอกุ้งตายเนาะ ชีวิตนี้ มีแต่สงครามที่ต้องแย่งกัน แย่งอาหารกันฆ่ากันตาย ไม่ก็ฆ่าตัวตาย นั่นแหละ ทำกันอย่างนี้ทั้งวันอ่ะ ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนได้มาเข้าร่วมในการไหว้ศพของไอ้ตัวนี้นะ ผมไม่อยากไหว้ตัวเนี้ย ผมจะไหว้แค่ไอ้กร มันเป็นตัวที่เด่นที่สุด ไอ้ตัวนี้มันฆ่าไอ้กร สมหน้า โดนไอ้เหนียน ไอ้สามตัวนี้ลุมกระทืบ หัวขาดไปเลยดิ ดูให้ดี ฮะ หัวขาด เห็นไหมยัง ไอ้กรเอ้ย เหลือครึ่งตัวซะแล้ว คือไอ้กรตัวขาดมันหายไปคงไม่ใช่อะไรอ่ะ มันคงโดนไอ้พวกนี้กินอ่ะ มืออยู่ในชามด้วย ชามไก่หอม โอเค บายบายทุกคน